โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ครับ มาเล่นขั้นสักหน่อย เดี๋ยวทุกคนจะหายไป <laughs> เรียกทุกคนกลับมาที่นารูโตะ <laughs> เอาละไปฝึกซ้อมก่อนนะ วันนี้จะเป็นตัวอะไรดีกว่า จะยากไปหรือเปล่านะ อันนี้แหละ ปุ่มอะไร เอ๊ะวันนี้เป็นตัวอะไรนะ เรายังไม่ได้เล่นนารูโตะกันเลยเนอะ นารูโตะร่างนี้ผมเล่นแล้ว แต่ร่างพวกนี้ยังไม่ได้เล่นนะ แต่ผมว่าผมจะมาเล่น ตัวที่เหี้ยมเกรียม เราเล่นตัวนี้ไปแล้วนะ เนี่ยมีตั้งหลายร่าง เรามาเล่นอุจิวะมาดาระร่าง 6 วิถี เรียกว่าเซียนได้ไหม เรียกว่าถ้าร่างเซียน 6 วิถีมานี่อะไรเนี่ยพลังสถิตร่าง 10 หาง อันนี้ 6 วิถีเหรอ แล้วขอกลับไปดูที่ นารูโตะสิ อ๋อ นารูโตะจะเรียกว่าหมวดเซียน 6 วิถี โอเค เรียกว่า 6 วิถีเฉยๆครับ skill เหรอ คาถาไฟปลดปล่อยมังกรอัคคี คือเราเล่นกับมาดาระร่างนั้นไปแล้วเนี่ย ลูกไฟเผาผลาญล้างผลาญไปแล้ว ลูกไฟยักษ์ก็ไปแล้วเนาะ คราวนี้จะเป็นหลุมดำดึงดูดสรรพสิ่ง กดไม่ติดอีกแล้วครับ ปุ่ม A ผมจะพังเหรอครับ เดี๋ยว มา ฝึก ดูสิ เขามีท่าอะไรบ้าง เฮ้ย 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 ดูดิ จับ จับ ลิมโบ มันเรียกว่าลิมโบ ลิมโบ เห็นไหมนะ ลิมโบ เห็นไหม เฮ้ย ปะทะ นี่แน่ ปะทะ เดี๋ยวก่อน ใจเย็น คนกำลังเทสท่าอยู่ ลิมโบ มันจะเป็นเงาอีกอยู่อีกมิติหนึ่งมา โอ้โห เดี๋ยวเงาะกระเพาะแพะตะแปะกินไก่ท่าพิเศษฮึซึบ เฮ้ยลูกกลมๆมันวิ่งไปวิ่งมาเห็นป่ะ ฮึโจมตีธรรมดาปัก โจมตีธรรมดา ลูกไอ้ลูกกลมๆนี่มันเรียกอะไรอะลูกแก้วเหรอ เมื่อกี้โจมตีธรรมดานะ เป๊ะ นี่ดูท่าพิเศษปริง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 ช่วยอะไรอ่ะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดูนะเฮ้ยซุบ เฮ้ยซุบ เนี่ยมันกิ้งไปกิ้งมามันลูกแก้วมันช่วยอะไรเนี่ยแค่ เอาโจมตีขึ้นข้างบน โอ้ยเล่นมากไปหน่อยครับโอเค บักบักบัก นี่นี่ อ๋อเป็นประมาณนี้ ถอยหลัง เดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยวก่อนนี้ ฮึโจมตีอ้าวจบซะแล้วอุตส่าห์ test ท่าครับตอนนี้ test ท่าก่อนนะ ใช่แล้ว
それがお前の
นั่นก็คือขีดจำกัดของเจ้ากำแพงที่มนุษย์ไม่อาจก้าวข้ามไปได้
人として越えられない壁だ。
ตาเนี่ยตาไม่ใช่ตาเนตรวงแหวนนะ มันไปเอาตาในการ์ตูนมันไปจิ้มไปควักตาของซาสึเกะมาเนี่ย มาดาระร่าง6วิถี เฮ้ยผมว่าท่าแม่งอลังการสุดๆอะ เมื่อกี้โจมตีธรรมดาแล้วคราวนี้ โจมตีขึ้นโจมตีลงข้างล่าง ฮึ ฮึ เสียบแม่งเท่อะไรขนาดนี้วะ เอา เข้าไปโดนกระสุนกงจัก เฮ้ยซึบ แล้วลองปาอ๋อปลามันก็แค่เป็นแค่ปลายแท่งดำๆเฮ้ยซึบเฮ้ยซึบ โจมตีขึ้นข้างบนอ๋ออันนี้เป็นท่าโจมตีโอ้โหใส่ฟ้าโจมตีลอยฟ้า ขึ้นไปข้างบนซะ นี่ประมาณนี้ครับทางบนโอเคคราวนี้จะลองใช้ skill
もう理解しろ。
จงเข้าใจเสียที ทุกอย่างมันจบลงแล้วเมื่อข้าปรากฏตัวไอ้กระทาของมาดาระนี่มันไม่เหมือนของไอ้นั่นนะ
すべて終わったの。
ไม่เหมือนของไอ้ อีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรวะไอ้ร่างสิบหางที่เราดูมีนะ ชอบลืมชื่อครับไม่ค่อยจำ <laughs> กายอาจารย์กายเดี๋ยวลองท่าสิมา วิชาลินจา ฮึซึบ วิชาลินจาหลุมดำ หลุมดำ หลุมดำฆ่า จับลิมโบ
俺の髄まで
เอาล่างแยกมาบ้า ฮึซึบ
これが神の。
หลุมดำอ๋อมันชนแล้วมันจะหายไปเลยหลุมดำ
これが神の。
ดึงดูสรรพสิ่งอ๋อมันเหมือนไอ้หนวดดำเลย
これが神。
หลุมดำดึงดูสรรพสิ่ง ไม่เอาหลุมดำแล้วเอาอันติบ้าง อันติเอาไปดาวตก แห่งเส้นขอบฟ้าเหรอ
楽しませてくれた礼だ。
นี่ของตอบแทนสำหรับการที่ทำให้ข้าได้สนุก
消し飛ばしてやる。
จะช่วยซัดให้ปิวเองเออใช่ตอนที่มันสู้กับอาจารย์ไกสู้กับเนี่ย
にしては少し大きいか。
มาดาระเนี่ย แต่ว่าหากฝนตก ก็เกินไป โอ้ลูกเบลเลอร์เลย มึงเรียกว่าไอ้นี่เถอะ อุกกาบาต ไล่ต้อนข้าจนมุมได้เชียหรือ <laughs> เจ้านี่มัน เหี้ยมเจียมจริงๆนะอาจารย์ไก่อะ เป็นอาจารย์ไก่ที่สู้กับมาดาระได้ เกือบจะสูสีเลยเผลอๆชนะด้วย ถ้ามาดาระมันไม่มีเซลล์ของท่านรุ่นที่หนึ่งอ่ะเผลอๆอาจารย์ไก่ชนะด้วย แต่จะเรียกชนะก็ไม่ได้เพราะตายทั้งสองฝั่ง เพราะว่ามาดาระเกือบตายอ่ะถ้าไม่ได้เซลล์ของรุ่น ที่หนึ่งก็ ฟื้นฟูก็ไม่รอด เอาล่ะคราวนี้เราจะไป หมวดเอาจริง <laughs> ตอนนี้ยังจำปุ่มกดได้นะ ไม่ได้ห่างเหินไปนานครับปะมัวแต่ไปส่งของไง <laughs> มัวแต่เล่นส่งของ ก็มันเพลินนะครับเล่นส่งของอ่ะคนดูอาจจะไม่สนุกไงแต่คนเล่นน่ะมันเพลินเลย มา ปะทะ ปะทะกันมา ฮึซึบ เข้าโจมตี ฮึซึบเอาไปหลุมดำดึงดูสรรพสิ่ง เป็นไงล่ะแม้แต่ทรายก็ทำอะไรข้าไม่ได้ฮึซึบ โจมตีปัก หลุมดำหลุมดำ อันติเอาไป ผลดาวตก ผลแห่งเส้นขอบฟ้าเหรอ ดาวตกแห่งเส้นขอบฟ้า ลิมโป
にしては少し
จะว่าหาฝนตกมันก็ออกจะหนักไปหน่อยละมั้งใช่ป่ะ ว่าไง อะไรโอ้โหพอป้องกันทีแล้วมันหาตัวเองไม่เจอ <laughs> ป้องกันทีหาตัวเองไม่เจอเลยแปลงร่าง ปิ๊งเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เริ่มท่าแรก ฮุกเข็มทิ่มแทง อะไรวะงงไปหมดแล้ว เดี๋ยวก่อนงงเอาไป ผมแดนอะไรวะเนี่ย มัด ทุกคนมาช่วยกันยำ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวก่อนงงท่าหมดแล้วโอ้โหท่าอะไรวะแม่งวุ่นวายช่วยเยอะหมดเลย ผลดาวตก ดาวตกแห่งเส้นขอบฟ้าเหรอ ปาบปาบ ไอ้ลูกกลมๆท่าพิเศษเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย ผมทำไม่สำเร็จเลย นี่แหละหลุมดำ ที่จริงเราแทบจะไม่โดน damage แล้วท่ามันโกงมากเลย ถอยหลัง เป็นไงล่ะ ดูดิกลางทีมองอะไรไม่เห็นเลยหลุมดำ ดึงดูซับเปอร์ซิง มันดูทุกอย่างเลยนะปากระถาอะไรมาก็เข้าไปที่นี้หมดเลย เอาไปข้าไม้ตายดาวตก ไม่สำเร็จก็โจมตีธรรมดานี่แหละมานี่ ข้าอยู่นี่ หมดพลังหมด ฮึ ซับซับ ไม่สำเร็จ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จับ โอ้โหลิมโปมัน ใกล้มากเลย แวบ แล่แล้วเล่นเยอะไปหน่อยจะแปลงร่าง ฮึฟุบฟุบนี่นี่ ฮึซับสาย หายตัวไม่ได้ ขอโทษครับ ทั้งที่มันไม่น่าจะ โจมตีโดน ดูดิบังหมดเลย <laughs> โผเพ โผเป๊ะโผ มานี่ ข้าลอยกลางอากาศ ข้าลอยอากาศได้เหมือนกันตีแน่ ใช่แล้วนั่นก็คือขีดจำกัดของเจ้ากำแพงมนุษย์ไม่อาจก้าวข้ามไปได้ อะไรอยู่ซ้อมมา ขนาดซ้อมมาแล้วเนี่ย เอาเล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆ <laughs> เทสท่าเยอะ ทำไมมันไม่ดึงเอาตรงหน้าผากมันออกเหมือนในการ์ตูนวะ ฮะหรือว่าตอนระเบิดพลังมันไอ้นี่ยา งานงอก การโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดของข้า นี่นี่นี่ เอาไปกิน หลุมดำอุ้ย หลุมดำ ชาร์จพลังชาร์จพลังก่อน ถอยหลัง1 ก้าว มาครับฮึซึบโจมตีโจมตี นี่ เอาไปลูกแก้วมรณะ ชาร์จพลัง ผมชอบท่า ลง ทิ่มลง ดูนะ เอาไปอยู่ข้างหลังแต่เมื่อไหร่ เฮ้ยหลบ ผมชอบท่าทิ่มลง เอาหลุมดำไปไม่ได้ครับชาร์จหมด เดี๋ยวก่อน ท่านผู้เฒ่า ท่านโลชิ มานี่โอ้โหปุ่มมันเบิ้ลนะไปโดนกดโดนท่าเดี๋ยวก่อนใจเย็น ฮึ ท่า ไอ้ท่าพิเศษก็ไม่ได้เรื่องเลย เข้ามาครับเข้ามา ฮึ เอาไปลูกแก้วมรณะชาร์จพลัง แปลงร่างคราวนี้แหละ นี่ไงลูกตาโผล่มาแล้วลิมโป อะไรกงกักขังกงสายฟ้าแดนสนธยา เอาไป ฮึ ซิงซิง ปังปังโปงเปงเฮ้ยเฮ้ยดูท่าโจมตีของมาดาระดิโอ้โหโคตรมั่ว โคตรมั่ว <laughs> ผมกดท่าแล้วผมแทบจะไม่ได้อ่านเลยว่าผมใช้ท่าอะไรไปบ้าง แต่โหดอะ คือมันเน้นเงาอีกมิติหนึ่งมาช่วยอ่ะ ผมกดวนเลยเมื่อกี้นะ <laughs> กดซ้ายทีขวาซ้ายบนล่าง
あまり使いたくないけど。
<laughs> มานี่แม่หนูน้อย ขึ้นไปบน เอาไปหลุมดำซึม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  ท่าไม้ตายอ้าวไม่ติดท่าไม้ตายดาวตกสังหาร ดาวตกแห่งเส้นขอบฟ้าเอาไป มันไม่ใช่หาฝน มันคือ อุกกาบาต ที่ข้าคิดเองเห็นไหมลูกเบลเลอร์เลยเรียกฝนดาวตกได้อย่างไรล่ะ ชาร์จพลังกริ๊ง ป่าเป็นคนเดียวเหรอป่าเป็นเหมือนกันเฮ้ยซุปขอท่าจิ้มลงพื้น เอาหลุมดำไปเรียบร้อย วิชาลินจา เฮ้ยซุปไม่ลินจาแล้ว มันโกงกว่าลินจาอีก มันหกวิถีเอาหลุมดำไปจ้าแม่หนู เฮ้ยแม่หนูแม่หนูจะตายแล้วแม่หนูนี่ จะจิ้มแม่หนูก็จิ้มไม่ได้แล้วพี่ จะจิ้มลงข้างล่างครับ <laughs> ไม่เสร็จเลยท่ายังไม่ออกเลยขอชมในความกล้าหาญที่กล้าท้าทายข้าแต่สิ่งที่ข้า จะชมเจ้า ได้ <laughs> ไม่เคยจะทัน เฮ้ย ถ้าโจมตีต่อเนื่องรัวๆมันก็เอ้ย คู่ปรับเลย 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 ไม่ ทำไมแกล้งข้า เอาไป ดาวตกเรียบร้อย เรียบร้อย แหลกไปซะ ไหนล่ะ มันไม่ใช่หาฝนหรอก เพราะหาฝนมันเบาไปเรียกอุกกาบาตฝนตก <laughs> ฮึมานี่ อือหือเกือบไป จิ้มขวดนี่ท่านี้โคตรชอบเลยมันดูอลังการงานสร้างแฟบแฟบ ฮึข้าอยู่นี่ โทคังเงะโทคังเงะเหรอ โทคังเงะเหรอ เฮ้ยอ่ะ อุ้ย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  ช้าช้าช้า หลุมดำ ซิว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอแปลงร่างก่อนได้ไหม หมัด หมัดปืนกลไม่ใช่หมัดปืนกล เดี๋ยวก่อนดิไม่โอ้โหต่อเนื่องเลยว่า เขาไม่ให้เราแปลงร่างเลยทั้งๆที่เราจะชนะอยู่แล้ว ยื้อเวลาไว้เอาละคราวนี้แหละไม่รอด คุกกักขังสายฟ้า เอาไป ต่อเนื่องฮึ ฮึเห็นไหมนี่คือท่าโจมตีเนี่ย ตุ้มตุ้มเห็นไหมป่าดาวกระจาย อือหือ อือหือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแปลงร่างแล้วโจมตีธรรมดาดู ผมรู้สึกว่ามันมั่วมากเลย เวลากดท่าอื่นมาแทรกอะ แต่มันทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถขยับได้เลยนะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะ ระเบิดพลังตั้งแต่ต้นเกมเลย แต่โหดอะโหด ขอบอกว่าโหดมาก อ่ะ นี่ใครก่อนช้าก่อนเอาไปป๋าจิ้ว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  นี่ไงอันนี้คือตีธรรมดา ดูดิ แต่มันต้องกดท่าอื่นด้วยถ้ามันไม่กดท่าอื่นแล้วมันไอเนี่ย เห็นไหม ฮึฮึฮึ กงสายฟ้าเอาไป พิงพิงพิงชิงชิง หมดแล้ว หมดแล้วยันระเบิดตีแน่ แปลงร่างไม่ได้ละ หลุมดำไม่สำเร็จ หลุมดำไม่สำเร็จ อะไร เฮ้ยเอ้ยลบลบลบโอ้โหเกือบไป เกือบโดนอันติซาสึเกะเข้าไปแล้วไง เอาไปลูกแก้วทิ่มแทงเชื่อ ชาร์จพลัง ผมที่ผมไม่กล้า counter attack นะผมกลัวมันในเนี่ยเสียงมันจะ bug เวลา counter attack จะดึงชิง เคย bug ไปหลายทีแล้ว bug ไปหลายทีแล้วต้องมาเล่นใหม่มันน่ารำคาญมากว่าไงว่าไง ว่าไง ลาก่อน ซาสึเกะลาก่อน ทำได้ไหมเร็วที่ทนกันได้ขนาดนี้ ข้าจะจำชื่อเจ้าเอาไว้แล้วกัน ถ้าผม counter attack รับรองสบาย คิงคิงคิงเลยแต่เสียงจะ bug <laughs> บางทีไปยืนริมฉากนาน ก็ bug อีก ผมไม่ค่อยได้เช็คเลยบางที มา เนี่ยฮึ ฮึเอาสิ ข้าอยู่เหนือเจ้าข้าคือหกวิถีเลยนะ หลุมดำ ว่าไงล่ะ เอาเข้ามาอย่างนี้เอาไปลูกแก้ว ทิม ฮึบลูกแก้วลอยไปลอยมาเล่นนะ นี่กดพิเศษนะ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบมานี่เลย ข้ายังไม่ได้แปลงร่างเพราะเจ้าเนี่ย ป้องกันป้องกัน ชาร์จพลังคราวนี้แหละลาก่อนอิทจิมันจบแล้วข้าจะพุ่งเข้าไปหาเจ้าก่อนเลยตอนแรก ฮึ ฮึลิปโป้ลุมโจมตี ลุมโจมตี แล้วก็จ่ายใส่ กงสายฟ้า ลิปโป้ เงา ต่อยมั่ว เงาต่อยมั่วเป็นไงล่ะ เอาไปอีกหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวก่อนหมดแล้วหลุมดำ ยันระเบิด ยันระเบิดจิ้ว หลุมดำ นี่ไงโดนหลุมดำเอาหลุมดำอีก เฮ้ยอีกามันหลบหลุมดำได้ว่ะ อีกามันหลบหลุมดำได้ ยังไงสายฟ้าไม่โดน นี่ไงหลุมดำเห็นนะ เฮ้ยไฟมา ไฟเหรอลาก่อน ไม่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  เลือดเจ้าเหลืออยู่แค่นั้นเอง โอ้มันบังหมดเลย <laughs> กดป้องกันแล้วมันบังหมดเลย เนี่ย เอาไปลาก่อน ชิวชิว ชิว ลิปโป้ ไม่สำเร็จ ดาวตกสังหารโอ้โหหลบได้ ลิปโป้ ปิดฉากที่สวยงาม เฮ้อ แล้วผมจะปิดฉากไว้ท่าไม้ตายก็ไม่สำเร็จจงเข้าใจเสียทีทุกอย่างมันจบลงไปแล้ว หล่อๆมาดาระ น่วมเลย ก็อยากจะเห็นท่าทุกท่าของมันอ่ะมีอยู่แค่นี้แต่ไอ้ท่าพิเศษเนี่ยที่มันกดเลื่อนกดอนาล็อกทีนึงนะไอ้ไม่ได้กดเลื่อนผลักอนาล็อกทีนึงแล้วก็กดปีอ่ะ มันก็แค่ลูกกลมๆวิ่งไปวิ่งมาฝ่ายตรงข้ามมาโจมตีก็ไม่เห็นลูกกลมๆจะทำอะไรเลยครับ เอาละมาดาระเรามันมาก ถ้าสุดโกงถือว่าโกงเลยระเบิดพลังอ่ะ แค่ต่อยธรรมดาฟึบฟึบแล้วกดท่า support ติ๊กท่า support มาช่วยแค่นั้นเองสบายครับไปแล้วครับ ตัดจบแบบการ์ตูนไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ